คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
ตอนคุยกับแม่ค้าทุเรียนอีกคราเมื่อมันเข้าหน้าฤดูผลไม้ระยองฮิ
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง ใครหลงก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขาก็รวยแฟนมากรำวงวางยากเขาก็มากแฟนชายจะจีบแม่ค้าต้องใช้เงินตราจับใจ จะจีบรำวงต้องมันโค้งรำไร
ยังอยู่ที่อบต.น้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาของจังหวัดระยองแหล่งทุเรียนแหล่งใหญ่ของประเทศอีกแหล่งหนึ่ง
มองว่าอนาคต ของราคาผลไม้ฤดูเนี้ยที่จะเกิดขึ้นวันสองวันเนี่ย เป็นไงฮะอนาคตสดใสไหม
ตอนนี้ก็ปัญหาก็คือตัดทุเรียนอ่อน
เอาอีกแล้ว
ก็เลยทำให้ราคาตอนนี้ตกต่ำ
เลอ
ไม่ไม่เมื่อก่อนเนี่ยช่วงเดือนที่แล้วนี่ยังร้อยกว่า
อืมอืมครับ
ตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยนะคะตอนนี้ก็คือปัญหาคือเรื่องของการตัดทุเรียนอ่อน
ตายละ ก็คือเจ้าของสวนทำเองเนี่ยเนาะ
ใช่
โอ้ทำไมจะแก้อย่างนี้ได้เขาก็รู้ว่ามันเสียหายแต่เขาแต่เขาไม่แก้ไขใช่ไหม
ก็อย่างที่นิดพูดว่าเม็ดเงิน
เม็ดเงิน ใช
อืม่อ๋อตอนนั้นได้น้ำหนัก
คือคนสวนได้ตะ
เขาเขาให้ความสำคัญกับ
ใช่
อืม
เงินมาก
อ๋ออ๋อ
โดยที่ว่าไม่ได้กินยาวแล้วถาวรถ้าเขาเขาทำให้มันอร่อยตลอดเลยแล้วก็ลูกค้ากินแล้วติดใจมั่นใจเหมือนที่ร้านพินิจอะร้านพินิจอะขายทั้งปีเลยไม่มีจะให้
อืม อืม อืมอืม
พันห้ายังขายได้เลย
ลูกค้า โลหนึ่งสามพันสี่พันน่ะลูกค้ายังไม่พอจะกินเลยทำไมลูกค้าถึงกินใครไม่ได้ยินไม่รู้ก็หาว่าลูกค้าโง่ลูกค้าเขาไม่ได้โง่เขามีกระตังเขาก็อยากเลือกกินดีๆกินปลอดภัยเพราะว่าทุเรียนพินิจเนี่ยปลอดสารพิษไม่ชุบน้ำยากินแล้วไม่มีร่อนคอเหนียวหวานมันอร่อยเพราะว่าพินิจทำความตามต้องการของลูกค้า
อ่า อืมอืม อ่า
ราชินีผลไม้
และนี่คือ
ราชินี
ราชินีผล
ผลไม้
อ่านี่อยู่คู่กันนะครับ
ไม้
แล้วก็ เมื่อกี้สอนไปแล้วสอนให้ชาวสวนกินทุเรียนกินราชาแล้วก็กินราชินี ต้องสอนนะฮะ กินไม่เป็น <laughs> เอาเอาแล้วชนกันก่อนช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 นราชา
ปัดปัดแมงวันนิดนึงค่ะ
เอ้ยขออีกทีขออีกที
ชนกันชนกันละกินชนกันละกิน
อ่า
แมงวันจะแย่งเราแล้ว
เอา
เอาทานเลยครับ
เอาเอาเอา
เอ อทานเลยหนูกินเลย
คนสวนอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
ครับ สองร้อย เด็กรับใช้นะฮะเอาหนุนไปรับมา
รับรับรับ หนูรับตรงนี้
ไปอีกเดินไปอีกลูก
เดินไปหมด
เดินไปลูกเออเดินไป
นี่นะครับสังเกตทุเรียนพันธุ์ปัจจุบันนี้
ชนีไข่
เมื่อเม็ดจะแฟบ เนาะ ถ้าถ้าหนูหิวก็เอาเม็ดแท็กๆได้นะลูก สมมุติว่าไม่มีตังค์ไง ที่บ้านมีตังค์ไหม ที่บ้านปลูกไหมครับ ลงล้อเล่นอ่ะ
ขั่วถ้าสมมติว่า แกมันเวลาเราหลุดตรงเนี้ยไอไอมันจะมีขยุยที่ขั่วเนี่ยมันจะสาก
อ๋อขุยใช่ไหม
เออมันจะพอเราหลุดปุ๊บขุยมันจะหลุดเลย
อ๋อ
มันจะสากเนี่ยติดมือเวลาแล้วนั่นมันจะนี่เลย
อ๋อขุย
แล้วดีดนี่ก็คือองค์ประกอบ
อ่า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 แล้วตอนตรงไหน
ดูหลายๆอย่างวิธีดูสุก สีสีจะค้ำประกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ดีดดีดฟังเสียงมันจะ
โอ้แต่สังอย่างเงี้ยมันมันร่วนแล้วใช่ไหมอ๋อนี่มันหลวมแล้วใช่ไหม
หลวมหลวม
เอาพี่ดีดอีกที โอ้อย่างนี้คือหลวมใช่ไหมพี่
ดีดไม่โดนน้ำเลย
อ่าเอาเอาดีดไอ้นี่ให้ดูหน่อยว่ามันแก่แล้วยังมันจับไม่ได้อย่างเงี้ย
อันนี้มันจะดังเป๊ะ
ๆนี่เด็กรับใช้
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อลูกนี้ใช้ได้แล้วก็ตัดเลยอ่ะ
พ่อใช้ด้วยนะพ่อ เออ
เอา
ขาพี่เป็นเลือดเหรอคะ
มืออาชีพนะครับที่เกี่ยวกับทุเรียนอยู่ที่นี่ และสำคัญเลยพี่เขาก็ขึ้นมาตั้งแต่วัยรุ่นนะเนาะ จนรู้หมดเลยว่า ยังไงดูแล้วแก่
เออทำไมพี่ถึงได้ตัดลูกนี้ลงมาคะเมื่อเมื่อสักครู่ค่ะ
ก็ดูดูผิว ดูผิว ดูผิวเราก็ดูขั่วดูน้ำมันอ่ะน้ำมันจะแห้ง น้ำมันจะแห้งอ่ะมันก็ดูคล้ายๆกับคนอ่ะคนมองว่าแก่กับหนุ่มอ่ะ คล้ายๆกัน
อันนี้ตอบแบบมองแบบชำนาญเลยนะ
คล้ายๆคล้ายๆเออผิวมันจะแห้งผิวมันจะแห้งถ้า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 ไม่แก่มันจะใส ตามตามตามร่องอ่ะไปมันจะแห้งตั้งแต่ไปน้ำไปถึงไปถึง ไปถึงนี่เลยเออไปน้ำมันจะมันจะใหม่ลงไป เราดูดูดูหลายอย่างดูขั่วขั่วเวลาเราจับขั่วขั่วมันจะสาก แล้วรอยตอขั่วรอยตอขั่วมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าถ้าถ้าอ่อนอ่ะมันจะมันจะเท่ากันหมดเลย
อ๋ออันนี้ป่องอันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าถ้าถ้าแก่ตรงนี้มันจะป่อง
ความพิเรนของชาวสวนทำให้เราต้องเป็นอย่างนี้นะครับกิ่งนู้นแหละนะฮะ
ชะนี
ผัวผัวผัว
ผัวผัวผัว
กิ่งนี้ครับ
หมอนทอง
อ่า ง่วงแล้ว
หมอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไอคนทำข่าวพี่เลนเป็นชาวสวนอีก
ระยองเขาว่าหิสั้น เมืองจันทร์ละเขาว่าหิยาวเมืองตราดไม่มีอื้อเช้าหิไม่สั้นไม่ยาวแต่ว่าหิกลางกลาง ระยองเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่ใกล้นิดเดียวนั่งรถประจำทางเมืองจันทร์นั้นอยู่กึ่งกลางเมืองตราดก็ดังเรื่องคุณงามความดี
สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ทุเรียนดียังมีแต่ชาวสวนกับพ่อค้าซีอย่าคิดเพียงแค่จะหาเงินตรากับกำไรโดยไม่ใส่ใจคนบริโภค คบกันยาวๆคบกันไกลๆด้วยมาตรฐานทุเรียนไทยไง I will tell you
พี่มนวง
พวงมณี <laughs> โลสองพันเหรอ
ใช่ ใช่
อุ้ยโลตั้งสองพัน
ค่ะ
<laughs> ทั้งเปลือกทั้งเปลือกนะ
แก่จัด เปลือกใช่
โอ้โห
สิคะ
ใช่
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตรเกษตรทุเรียนราชาผลไม้ไทยที่ใครๆก็ปรารถนาจะบริโภคน้ำเป็นเขาชะเมาระยองฮิปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
พรรคพวกเล่าให้ฟังว่าเขาเอาจักรยานคันโปรดราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทไปจอดล็อกกุญแจไว้ที่ลานจอดรถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำธุระ กลับมาเห็นโจรกำลังตัดโซ่เอารถเขาไปเขาจึงเรียกรปภ.มาช่วยโจรกับรปภ.ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน เขาจะเข้าไปช่วยปรากฏว่าโจรทำทีท่าชักอาวุธและด้วยความไวจึงโดดหนีข้ามรั้ว บี ที เอส ไป อุกอาจจริงหนอ โจรที่ลานจอดรถไฟฟ้า บี ที เอส
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อยากรวยก็อย่ารวยทางลัด ไปเที่ยวงัดเขามาเจอก็ต้องจำ อยากได้เงิน